ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ หน่วยตาวิเศษ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่อง ประโยชน์และโทษของขยะค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปสู่กิจกรรมแรกกันก่อนเลย ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันอังคารนะคะ ในวันนี้เด็กๆจะได้มาพบกับคุณครูเล็กอีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของขยะกันนะคะ ก่อนอื่นเราไปพบกับกิจกรรมแรกกันเลยคือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง คุณครูจะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวจังหวะตามคำสั่งนะคะ แล้วเราไปผ่อนคลายกล้ามเนื้อต่อกันเลย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปพบกับคลิปวิดีโอต่อ
กิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระตามเสียงจังหวะ แทมบูรีนนะคะ ถ้าคุณครูเคาะช้าให้เด็กๆเดินช้าๆ ถ้าคุณครูเคาะเร็วให้เด็กเดินเร็วๆ ถ้าคุณครูเคาะสองครั้งต่อกันให้เด็กหยุดท่าไหนท่านั้นนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
กิจกรรมเคลื่อนไหววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกกายบริหารปอดกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ อีกหนึ่งครั้งค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ในลำดับต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวตามคำสั่งกันนะคะ คุณครูจะและต่อมาคือกิจกรรมกลุ่มใหญ่ ในวันนี้คุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะ คือนิทานเรื่อง หมู่บ้านไม่เป็นไร เด็กๆพร้อมที่จะชมนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมนิทานกันเลยค่ะ
หมู่บ้านไม่เป็นไร ณ หมู่บ้านชานเมืองแห่งหนึ่ง มีชื่อหมู่บ้านว่า หมู่บ้านไม่เป็นไร เพราะทุกคนในหมู่บ้านนี้ มีนิสัยมักง่าย และไร้ระเบียบวินัย ในการทิ้งขยะ สิ่งสกปรกต่างๆ แต่มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง เป็นครอบครัวที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ซึ่งมีนิสัยแตกต่างจากคนในหมู่บ้าน ผู้เป็นพ่อทิ้งขยะในถังขยะทุกครั้ง ผู้เป็นแม่ก็เก็บกวาดบ้านให้สะอาดอยู่เสมอ และผู้เป็นลูกก็ช่วยดูแลต้นไม้ในสวน โดยแตกต่างจากเพื่อนบ้านคนอื่นๆ ที่มองว่าครอบครัวของเขานั้นเป็นครอบครัวที่เข้มงวดเกินไป ไม่ผ่อนคลายเหมือนกับคนอื่นๆ วันหนึ่งเกิดมีฝนตกอย่างหนักน้ำไหลทะลักเข้ามาในหมู่บ้าน ทุกคนในหมู่บ้านต่างไม่ระวัง เพราะคิดว่าน้ำไม่น่าจะท่วมนะ จึงใช้ชีวิตกันอย่างปกติ แต่เวลาผ่านไปไม่นานนะ น้ำก็ท่วมทั้งหมู่บ้าน เพราะพวกขยะที่พวกเขาทิ้งเรี่ยราดทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้ ทำให้เกิดน้ำท่วมขัง ส่งกลิ่นเหม็น และได้รับความเสียหายต่างๆตามมา เว้นแต่บ้านของครอบครัว พ่อแม่ลูกที่รักความสะอาดเรียบร้อย และมีวินัยในการทิ้งขยะที่บ้านของเขาไม่มีขยะอุดตัน และมีต้นไม้ช่วยดูดซับน้ำ ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านต่างมาขอความช่วยเหลือ และขอคำแนะนำ โดยที่ครอบครัวนี้ก็ได้ให้คำแนะนำเป็นอย่างดี เริ่มจากการทิ้งขยะควรทิ้งในถังขยะทุกครั้ง และต้องคอยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของกันและกันตลอด เมื่อทุกคนปฏิบัติตาม จากหมู่บ้านที่ไร้ระเบียบ และเต็มไปด้วยขยะก็กลับมาสวยงาม สะอาดตา และไม่เคยน้ำท่วมอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีระเบียบวินัยในทุกๆที่เป็นเรื่องที่ดี เราไม่ควรปล่อยปละละเลย หรือรักความสบายมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมา เหมือน
และหลังจากที่เด็กๆได้ชมนิทานไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถาม อยากจะมาถามเด็กๆค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าขยะมีประโยชน์และโทษอย่างไร แต่เอ๊ะถ้าเราทิ้งขยะไม่เป็นที่ จะเกิดอะไรขึ้นคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรู้จักประโยชน์และโทษของขยะกันเลยค่ะ จากรูปภาพนี้คุณครูขออธิบายว่า เมื่อเราเก็บขยะเสร็จแล้วเราควรที่จะแยกประเภทของขยะแต่ละชนิดนะคะ หลังจากการคัดแยกขยะแล้ว ก็จะมีรถขยะมารับขยะไป เพื่อนำไปแยกชิ้นส่วนอีกครั้ง หรือจะนำสู่เข้ากระบวนการรีไซเคิล และนำของรีไซเคิลนั้นออกมากลับสู่เรา ซึ่งเป็นประโยชน์นั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะถ้าจะว่าเป็นโทษก็คือการจะเผาขยะนั่นเอง ซึ่งเป็นวิธีนั้นง่าย แต่หารู้ไหมว่ามันเกิดผลเสีย เมื่อเราเผาขยะจะทำให้เกิดมลพิษจากควันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าว่าเป็นการฝังกลบ ต้องฝังในพื้นที่ที่ห่างไกลจากผู้คนนะคะ เพราะมีผลเสียที่เกิดขึ้นคือ ขยะมีกลิ่นเหม็นและเน่าเสียนั่นเอง และในวันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้คำศัพท์กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ คำศัพท์คำแรกคือ ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย และขยะทั่วไปค่ะ และต่อมาคือกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการระบายสีตามจินตนาการ โดยเพื่อที่จะให้เด็กๆได้ฝึกกล้ามเนื้อมืออีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้คุณครูก็มีอุปกรณ์มาให้เด็กๆได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือ สีเทียน และใบงานที่คุณครูเตรียมให้นะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเองด้วยนะคะ แต่เอ๊ะคุณครูก็อยากทราบจังว่าเด็กๆจะตั้งชื่อผลงานนั้นว่าอย่างไร คุณครูอยากให้เด็กๆได้ถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอ ผลงานของตัวเองมาให้คุณครูได้ชมด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมใดเสร็จแล้วก็ตาม คุณครูอยากให้เด็กๆได้ล้างมือทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะมาพบกันในวันถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ